จากคำถามนี้นะคะ น้ำตาลต่ำก็ตุยได้ไม่ใช่เหรอคะ ไม่กินคาร์บก็ตุยได้ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวแจงจะอธิบายให้ฟังตามหนังสือ The Obesity Code ของดรเจสันฟังให้ฟังนะคะ ท่านบอกว่าคาร์โบไฮเดรตไม่ใช่สารอาหารที่จำเป็น เพราะร่างกายสามารถสร้างกลูโคสเองได้ จาก 1. โปรตีน 2. ไขมัน ผ่านกระบวนการที่เรียกว่า glucogenesis แปลว่าถ้าเราไม่กินคาร์บเลย ร่างกายก็สามารถรักษาระดับน้ำตาลให้นิ่งได้แบบสบายๆ เพราะมันสร้างเองได้ไม่ต้องกินข้าวขนมปังของหวาน อ่ะ แล้วเรื่องน้ำตาลตกจนช็อกล่ะ ดรเจสันฟังอธิบายไว้ว่า อาการแบบนี้เกิดแทบทั้งหมดในผู้ป่วยเบาหวานที่ใช้ยาลดน้ำตาลแรงๆ หรือฉีดอินซูลินไม่เกิดในคนที่ทำ IF หรือว่าคนที่ไม่กินคาร์บ เพราะว่าเวลาที่ร่างกายน้ำตาลเริ่มลด ร่างกายจะไปใช้พลังงานจากไขมันและคีโตน เป็นพลังงานแทนทำให้ร่างกายเนี่ยมีพลังงานที่นิ่งกว่าเดิมด้วยซ้ำ ดังนั้นการทำ IF หรือว่าการลดคาร์บไม่ทำให้ช็อกค่ะ แต่สิ่งที่ทำให้เรามีพุงอ่อนเพลียน้ำหนักเพิ่ม คืออินซูลินที่สูงเรื้อรัง ใครชอบเนื้อหาแบบนี้พิมพ์ว่าชอบให้หน่อยได้ไหมคะ?